ครับมื่อนี้ครับมื่อนี้ ครับกินข้าวแลงกันนะครับเด้อครับสำหรับท่านใดที่ติดตามได้เห็นคลิปนี้นะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามช่องน้องไส้ผมไปเริ่มมุมด้านล่างขวาสีแดงๆนะครับ ที่เขียนว่าติดตามภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่า subscribe นะฮะ มื้อนี้ครับ น้องไส้ลามายามจากสกลนครพังโคนนะครับ
เรียบร้อยครับผม
เซียงเพียวเมืองสกลน้องปองน้องนิ่มและก็ลุงท่อมนะครับเนาะ ครับจากทีมงานอาจารย์ปูอาจารย์โจอาจารย์เชนนะครับวันนี้กับเขาไล่หลาย ขอบคุณเจลินนะครับจ๊วดเดอะซีรี่ย์นะครับที่เฮ็ดกับเขาไว้หลายหลายครับสุดยอดเลยกับเขามีแต่แนวแซ่บๆหนึ่งพักลวกปลาตำบักหุ่งนะครับก้อยบักหอยอูปลานิ่นออมโอ้หลายแนวอย่างนี้
ฮะ ปิ้งหมู
ครับ
ย่างหมู
ครับจังไดกะนี่คือทีมงานของจอนนี่มือปราบนะครับ นะครับ ได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่างที่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับทีมงานจอนนี่ทุกคนนะครับ ฝากกด subscribe หนึ่งกำลังใจให้น้องซักนะครับ ซักบักขามเปียกครับผู้อยู่เบื้องหลังของผมมาเป็นปี2 ปีแล้วครับ ไม่เคยมาอยู่หน้ากล้องเลยนะครับ ผมเลยบอกว่ามึงมาอยู่หน้ากล้องบ้างทีนี้นะครับก็เลยครับกำลังใจให้น้องไส้ผมเลยนะครับเด้อครับหาเทือน้องมันสีไทยนั่นไทยนี่ก็ฝากเบิ้งยาขามโฆษณาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ว่าโฆษณาสิมาง่ายยังไม่ถึง1,000 subscribe เลย กำลังใจให้น้องไส้ผมเลยนะครับเด้อเอาเป็นหน้าที่มึงบอกไว้เลยกูจะกิน
<laughs> กินกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเฝ้าให้ไอ้เชียงเพียวบอกต่อ
ไอ้เชียงเพียวต่อค่ะไอ้เชียงเพียวต่อ
เขาได้เรื่อง2 นาที
พี่น้องก่อนนะ โอ้ย
กำลังหิวค่ะกำลังหิว
ฝาก FC เสียงเพลวด้วยนะครับ
เออ
รับช่องสักจึกด้วยครับผม
เออ
ชื่อก่อนคือช่องสักจึกกว่าที่จ้ามะขามเปียก
เออ เจ้าครับเปียก
ปีบักขามเปียก
เนี่ยลิขสิทธิ์
พี่น้องครับมากินกับว่าป้ากินปลาพร้อมตอนครับผม
จ้า
เดี๋ยวไปลองเด้ออ่ะเดี๋ยวปองมาได้ละ
<laughs> กินค่ะกินค่ะ กำลังหิวนะคะเดอรินก็จะบรรยายนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีก้อยหมูนะคะ โดยเชฟศักดิ์นะคะ แล้วก็ปลาหนึ่งนะคะนึ่งปลาปลาเอือบอุบลเขาเนี่ยนะคะ กับผักนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกย่าง ส้มตำนะคะ หมูย่างกับน้องศักดิ์นะคะเนาะโอ้ศักดิ์กะลิ้นนี่โสดหรือว่าโสดเนาะแต่ว่าเฮ็ดกับเขาวไปหลายหลายอย่าง <laughs> โสดหรือไม่โสดคะโสดหรือไม่โสด
ผมว่าโสดมานานแล้ว
กินข้าวกันหลังบ้านเสี่ยปุ๊จ้า เพราะว่ามืออื่นอีกอะเสียงแพ้วจะมาทำอะไรนะคะทำการแสดง
ครับผมมารับพอ
หมอร้ำขอเข่าค่ะ <laughs> ติดตามที่ช่องเสียงเพลวนะคะ กับเจนิ่มลุงทอมนะคะ จ้ากับพากันมาทีมงานนะคะเนาะมาจากสกลนคร 5ท่านนะคะ5ท่านก็มีเซียงเพลจานนี่จานปองเจนิ่มลุงทอมแล้วก็น้องอีกอย่างเนาะ
ทำไงครับผม
ดีมครับผม
ว่าไม่หา
น้อง
จ้า
น้องดีม
ครับผม
หกบอก
หกท่านว่าไม่หาท่านได้หนึ่งสองสามสี่
หา
เอาหกก็ไป
เฮ้ย
น้องบีประมานะคะผอบี้ไม่มา
ครับผม
โอ้ย
พอข้าวชุ่ม
แก้มหอมดีใจหลายนึกว่าเป็นผอบี้สิมา นี่ค่ะ กับคงกับเขาโอ้นี่ก็มีแตงโมลูกใหญ่ๆนะคะนี่
เดี๋ยวเจลิน
ค่ะ
เป็นหน้าที่อาจารย์พูดหน่อยอีก1 นาทีพูดให้น้องหน่อยทีนี้ข้าได้กินนี่ก็ได้
แซ่บครับพี่น้อง
<laughs> คิวแห้งเดี๋ยว
ปาก
โฆษณาให้สักแน่ให้น้องสักแน่
ขั้วอย่างนี้ของสองยังบ่ปาก
ก็มากดติดตามให้น้องไงเด้อค่ะน้อง
นะครับ FC น้องเพื่อนเนี่ยได้จวดนะครับ
เออบักเชนมึง
อ้าว
ไอ้ได้เออ
เชิญจังเอา
แค่หนึ่งนาที
บ่ปากบ่เว้า
ใช่
ติดตามนะครับช่องศักรินทร์นะครับบักขามเปียกครับฝากแล้วเป็นคลิปที่ในช่องผมประจำอยู่นะครับ ฝากทุกเมื่อครับ
เอาเฮ็ดดีหัวดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ฝาก FC ของศักรินทร์มาติดตามผมด้วยนะครับ อะไรพี่ ได้
ดูแลกันนะคะ
ได้
ต้องดูแลกันนะคะ
อยู่ด้วยกันพี่ไม่เป็นไร
นี่ค่ะทีมงาน
ผมก็ดูแลพี่เองแหละ
กินข้าวกันหลังบ้านค่ะโอ้ยเป็นตะมวนเนาะค่ะเนาะมีความสุขนั่งกินข้าวกัน โอ้ไปเบิ้งลุงทอมสิคะลุงทอมนั่งกินข้าวแบบไหนคะเนี่ยสวัสดีค่ะลุงทอม
ทอม say hello in Deutschland เร่งเปอร์เซีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บไหมคะแซ่บไหมแล้วกินเป็นปะคะ
Deutschland. I cannot speak German.
เยอะแฮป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 
เมนี่เมนี่
แฮป
แฮปแฮปอีหยังแฮปไหม
Hallo nach Deutschland.
แมน
stun ค่ะ stun stun ค่ะเชิญ
เบิ่งขาแล้วนาง
เชิญแซ่บค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งทาแล้วนางเจนิ่มต้องหัดให้แล้วนางใหม่นะ
ลังนัง
แล้วนางบ่เป็น
นั่งขัดสมาธินั่งเป็นบ่
บ่จ้ะ
อ๋อนั่งขัดสมาธิแบบว่าผู้ชายไทยผู้หญิงไทยเพิ่นนั่งนี่ใช่ค่ะ
นางได้แต่แบบนี้ค่ะพับเพียบเลยแบบนี้เพราะว่า
อ๋อ
เพิ่นนางบ่เป็น
แต่ว่าเคยหัดบ่คะเคยหัดอยู่บ่เคยหัดให้เราบ่
เคยแต่ว่าเรานางบ่ได้เลย
อ๋อโอ้ยตอนนี้คืออิ่มก้อนหมูพุ่นเหรอน้ำอยู่เพิ่นนะคะเด้อ
ว่าแม่นเห็นถ้านั่งโดนดันหลงกินนะเพราะว่ายังมีบางสิ่งที่ยังกินคาอยู่
โอ้โอ้ยค่ะว่าเนื้อหัวมวนค่ะโอ้ยที่จริงมีของหวานนี่ทั้งนั้นน่ะ
โอ้
มีของหวานน้ำกะทิเดี๋ยวลิ้นเอาลงมาให้กินนะคะเด้อลิ้นซื้อมา ของหวานน้ำ
บอกพี่กิ๊บบอกพี่กิ๊บนะเออบอกเป็นบ่ขอบคุณหลายนะครับนะครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ดีครับมาติดตามรับชม
ที่เขามาติดตามรับชม
ช่องผม ช่องใหม่ครับยังบ่ของคนไหนนะครับ ฝากติดตามฝากกดใส่กด sub เป็นกำลังใจนะครับ อาจจะบริยุหนาช่องอาจจะได้ติดไทยเบื้องหลังของทีมงานในจอนนี่และไอ้ปูทุกคนให้เบื้องกันได้ครับแบบนี้
เอาบัตรที่เจ้าเอาบัตรเนี่ยเอา
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับ
เท่านี้วะ
ผมนะบ่ผิดบ่ผิดมือใหม่บ่ผิดบ่ผิด ฝากหนึ่ง subscribe เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องถึง1,000 subscribe ไว้ครับนิสัยดีมากนะครับจากใจผมจอนนี่มือปราบครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาค่ะ กินข้าวเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เปิดตัวนะคะ ทีมงานปอบยายมานะคะพรุ่งนี้ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นี่มาไหมเนาะอาจารย์นี่ไปดูแลทีมงานมาได้ใส่อีกก่อนค่ะ นี่แซ่บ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 